รอยเท้าที่ตามมา ฝนโปรยบางๆบนทางหลวงสายเปลี่ยวไกลจากตัวเมืองไปกว่าห้าสิบกิโลเมตร ท่ามกลางคืนเดือนมืดที่ไร้แสงจันทร์ ดินพอกเป็นโคลนจากสองข้างทางทำให้ถนนลื่นและวังเวงกว่าที่ควรจะเป็น เอกกับแม็กขับกระบะกลับจากทำงานรับจ้างติดตั้งเสาไฟในหมู่บ้านชายป่า งานเลิกดึกรถคันเก่าที่ทั้งสองใช้ไม่มีแอร์ มีแต่เสียงเครื่องยนต์คำรามกับเสียงล้อเสียดสีพื้นถนนเปียก แวะปั๊มเถอะกูปวดเยี่ยวแม็กว่า เอกพยักหน้ารับแต่ก็เหลือบมอง จี พี เอส อย่างลังเลอีกตั้งสามสิบโลปั๊มสุดท้ายนู่นแน่ แม็กถอนหายใจแล้วเปิดกระจกหวังจะสูบบุหรี่ให้หายเครียด แล้วเขาก็ขมวดคิ้วมึงเห็นยัง อะไรเอกเลิกคิ้ว ข้างหลังเหมือนมีคนเดินอยู่กลางถนน เอกเหลือบมองกระจกมองหลังว่างเปล่ามีเพียงเงาต้นไม้และสายฝนพรำไม่มีใครอย่าหลอนเอกตอบแต่เสียงของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย ไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงตืบตืบตืบ ดังขึ้นจากข้างรถเหมือนมีใครวิ่งตามมา เอกเหยียบคันเร่งแต่เสียงวิ่งก็ตามติด มึงมันมาแล้ว แม็กพูดเสียงสั่นขณะมองออกไปนอกรถแล้วก็ชี้นิ้วด้วยมือสั่นระริก เอกเหลือบไปมองร่างหนึ่งวิ่งข้างรถห่างออกไปไม่กี่เมตร เป็นผู้หญิงผมยาวก้มหน้าก้มศีรษะลงจนมองไม่เห็นใบหน้าแต่สิ่งที่สะดุดตากว่านั้นคือ เท้ามันกลับด้าน เธอวิ่งถอยหลังได้รวดเร็วกว่ารถที่แล่นอยู่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เอกร้องลั่นเหยียบคันเร่งมิดไฟหน้าสาดไปบนถนนเปียกฝน แต่ร่างนั้นยังวิ่งถอยหลังตามมาอย่างไม่มีทีท่าว่าจะเหนื่อย แม็กร้องเรียกพระหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโสธรอะไรอยู่ในปากกูตอนนี้กูก็จะท่องแล้ว ทันใดนั้น ตึง เสียงบางอย่างตกกระแทกกระบะด้านหลังทั้งสองหันกลับไปมองไม่มีอะไร จนเช้ามืดทั้งคู่ไปถึงปั๊มน้ำมันได้อย่างปลอดภัย แต่ในใจยังไม่หายตกใจพนักงานปั๊มเป็นชายวัยกลางคน เห็นหน้าทั้งคู่ซีดเผือดก็ถามว่าเจออะไรมา พอได้ฟังเรื่องพนักงานก็น่าเสีย เมื่อคืนพวกคุณผ่านดงไทรใช่ไหม ทั้งสองพยักหน้า เขาว่ากันว่า ตรงนั้นนะเมื่อก่อนมีสาวโรงงานคนหนึ่ง โดนรถชนตายขณะเดินกลับบ้านกลางดึกคนที่ชนหนีไป ทิ้งร่างเธอนอนหงายอยู่กลางถนนจนขาเบี้ยวตายผิดธรรมชาติ ใครที่ผ่านไปตอนกลางคืนถ้าได้ยินเสียงฝีเท้าแปลกๆตามรถ อย่าหยุด อย่ามอง อย่าขานรับ ไม่งั้นอาจมีบางอย่างนั่งมาด้วยโดยที่ไม่รู้ตัว เอกกับแม็กมองหน้ากันก่อนจะค่อยๆเดินกลับมาที่รถ แล้วพวกเขาก็เห็น รอยเท้ากลับด้านชุ่มน้ำโคลน เรียงเป็นทาง จากท้ายกระบะจนถึงประตูฝั่งคนนั่ง